สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ของบ่าวบอย แดนดินถิ่นอีสานครับ แล้วกับพี่ห้อยดินถิ่นอีสาน น้องเมฆ น้องไอ้นะครับ 7 นาทีอีสานพาเลาะครับ มื้อนี้บ่าวบอยครับกับพี่ห้อยดินกลับมาเลาะดงคือเก่าครับ มื้อนี้น้องเมฆบ่ได้มาครับ กะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานในเด้อครับ มื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ 17 เดือนสิงหาคม 65 ครับผมพี่น้อง พิกัดอยู่ดงทางบ้านหนองเม็กคือเก่าครับ ตำบลหนองช้างใหญ่ครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้สิโชคสิหมานบ่ จังใดก็มาติดตาม ฝากซอยลุ้นซอยแชร์ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานในเด้อครับ สวัสดีครับ ครับผมพี่น้องครับ บรรยากาศในดงในป่ารอบข้าง ข้างหลังบ่าวบอยครับ เข้าป่าแล้วครับพี่น้อง ไปเลาะหาเห็ดนำกันครับวันนี้ครับ มื้อวานนี้บ่ได้มาดงนี่นะครับ เพราะว่ามื้อวานนี้บ่าวบอย พี่ห้อยดิน แล้วก็น้องเมฆนะครับ ไปอีกดงหนึ่งครับ ดงทางอำเภอม่วงครับ พี่น้องฟังเสียงฝนพี่น้อง <laughs> ฝนตกครับผม นำมาลุ้นนำกันครับพี่น้องจ๋า บรรยากาศด้านหลังนะครับ พี่น้องดินย่างไปแล้วครับ มีไหมเอ่ย จะมีอะไรไหมเอ่ย มีเห็ดไหมเอ่ย เพิ่งย่างเข้ามาในดงครับผมพี่น้อง เดี๋ยวจะไปลุ้นนำกันครับ ข้าพ้อเห็ดครับพี่น้องจ๋า เห็ดเผิ้งไข่จ้าพี่น้อง ตุมุติมิ ตุปุติปิครับผม ดอกแรกแหกหมานบ่าวบอยครับ <laughs> อุ้ย เห็ดเผิ้งไข่ดอกที่สองจ้าพี่น้อง ครับ แกงแซ่บๆเลยครับ พี่น้องครับ เห็ดหน้าขาวใหญ่พี่น้อง ป๊าด เห็ดขาวแป้งใหญ่พี่น้อง นะครับ นึกว่าเป็นเห็ดไข่ครับตอนแรก เห็ดไข่น้อยจ้าพี่น้อง ครับ เบิ่งพี่น้องครับ เห็ดปวกใหญ่พี่น้อง เห็ดปวกเนี่ยเนาะนี่ ปวกตาบ อืด ตาบใหญ่พี่น้อง ป๊าด เบิ่งเลยพี่น้องผม เห็ดปวกตาบใหญ่ดอกนี้ครับ ขาครับผม ป๊าด พี่น้อง ตอนแรกบ่าวบอยนึกว่ามันเห็ดปวก ปวกใหญ่ครับ เดี๋ยวมาคิดว่าสิพ้อหมู่หนึ่งแหละครับ <laughs> พ้อดอกหนึ่งครับผมพี่น้อง มึงเนี่ยครับผมพี่น้อง โอ้ย เบิ่งดอกเพิ่นครับ จนแตกครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกครับ เห็ดเผิ้งแดงครับ หมดจอครับ ครับผม ป๊าดพี่น้อง มานี่ครับ ป๊าด <laughs> พี่น้อง ตั๋วเจ้าของครับผมพี่น้อง เบิ่งแน่ นึกว่ามันเห็ดปวกครับ เหลียวมาแต่ไกลๆ ครับผมพี่น้อง อุ้ย ฮะ มึงนี่ครับ มึงเห็นขาขาวๆ นึกว่ามันตัวเห็ดปวกพี่น้อง พู้นนะครับ เอ้ย สมาตั๋วกันได้ครับ สมาตั๋วกันได้ลงคอ พู้นนะพี่น้อง <laughs> เกือบไปเก็บไปแกงกินแล้วนี่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกครับผม เบิ่งครับผมพี่น้อง โอ้ย พ้อแต่แนวเดียวพี่น้องเอ้ย เมิดดงเอาโลดครับผมพี่น้อง เบิ่งนะครับ ว่ามันเห็ดปวกพี่น้อง ตั๋วแต่บ่าวบอยครับ ก็คือพะโล้พี่น้อง เหลียวมาแต่ไกลๆ ครับ เบิ่งเห็ดเผิ้งไข่ดอกนี้ครับ ดอกสวยๆ เลยจ้า ครับ เห็ดเผิ้งไข่ดอกงามๆ ครับ แกงหวานๆ เลยครับผม พี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับผมพี่น้อง เบิ่งนำกันครับ ครับผม นั่นเห็ดปวกด้วยครับผม <laughs> เห็ดกินบ่ได้ครับผมพี่น้อง นี่เห็ดเผิ้งไข่อีกดอกหนึ่งครับ งามๆ ครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ ดอกนี้ครับ ยังบ่เฒ่าเด้ครับผมพี่น้อง เพิ่นเงี่ยงซื่อๆ ครับผม เงี่ยงก็คือออกแข้งและแง่งสิแหละครับผม นะครับ ดอกงามๆ เลยครับ พี่น้อง พี่น้องเบิ่งเห็ดครับผมพี่น้องครับ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย ครับ โอ้ย พ้อแต่แนวเดียวพี่น้อง หมดป่าหมดดงเอาโลดครับ โอ้ย ตาเสียดายครับ คันแม่นเห็ดปวกได้ล้นตาแล้วครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ สิโชคสิหมานบ่จ้า พ้อแต่เห็ดปวกกินบ่ได้ครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็ย่างมาราธอนกับพี่หัวดินสองคนอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ได้มาเลาะแบบเต็มที่เลยครับผมพี่น้อง <laughs> สองคนจะได้เห็ดพอแกงบ่พี่น้องครับ มีแต่แนวเดียวครับผมพี่น้อง ผมเหลียวไปครับ ขาวๆ พู้นครับผม ขาวโจกโพกอยู่ครับผมพี่น้อง มีแต่เห็ดแนวเดียว เห็ดแนวเดียว แนวเดียว คันกินได้ก็เป็นตาแซ่บอยู่ดอกครับผม ดอกเพิ่นงามงามพี่น้อง คือเห็ด บ่าวบอยว่าคือจั่งเห็ด เห็ดหยังก่อนนะ เห็ดขี้อ้อยอะครับผมพี่น้อง เห็ดขี้อ้อยบ้านบ่าวบอยครับ บ้านบ่าวบอยทางขอนแก่นนะครับ ที่เพิ่นจะเกิดอยู่ตามขี้อ้อยที่รถเพิ่นเอามาส่งไว้นำแปลงอ้อยนะครับ เอามาเทกองไว้ เห็ดขี้อ้อยเพิ่นสิเกิดนะครับ แซ่บครับ เห็ดขี้อ้อยพี่น้อง บ่าวบอยเคยเก็บแต่น้อยครับ ขวดจนมือโพงหมดพี่น้อง เพิ่นฮ้อนนะครับ <laughs> แดดแฮงๆ พี่น้อง แดดแฮงๆ พากันไปขวดเอานะครับ พี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อจ้าพี่น้องจ้า แม่ๆ FC พี่น้อง FC ทุกคนครับ อู้ เห็ดดอกหนึ่งพี่น้องงามๆ ครับ ตามมาตามมา ดอกแดงจึ่งขึ่ง แต่ถืกใจจะได้น้องจ้า โอ้ พี่น้อง เห็ดเผิ้งแดง เห็ดเผิ้งแดงจ้าพี่น้อง อุ้ย ดอกสีแดงแดงสวยๆ เลยครับ สร้างบ่ออกหลายๆ แน่พี่น้อง ของแซ่บคือกันนะครับ นี่ครับ เห็ดเผิ้งแดงครับ พี่น้องครับ <laughs> เห็ดอึดเห็ดอยากพี่น้อง เห็ดปวกแดงครับ เอิ้นพี่หัวดินพี่น้อง พี่หัวดินว่า อ้ายสิมาถ่ายนำบ่ ถ่ายโลด <laughs> มีจักดอกหลายบ่ <laughs> สามสี่ดอก บ่าวบอยว่า <laughs> พี่หัวดินเลยมาถ่ายโลดว่าเสริม <laughs> มันบ่ค่อยมีแล้วครับผมพี่น้อง แต่ก็คิดฮอดดงครับ ยันดงคิดฮอด <laughs> ยันดงคิดฮอดบ่าวบอยครับ แม่นสิมีเห็ดบ่มีเห็ดจั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ลูกหลานคือเก่านี่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ซอยเบิ่งซอยแยงนี่เด้อครับ ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนี่ครับ ผมพี่น้อง ดอกเพิ่นสิคือเห็ดขี้อ้อยบ้านบ่าวบอยเลยครับ เห็ดขี้อ้อย กองขี้อ้อยเพิ่นสิอยู่นะครับ ก็เอามือขวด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 เอานะครับ เพิ่นสิเป็นดอกแบบนี้นะครับ นี่ผู้ใดพ้อดอกใหญ่ก็ประมาณนี้แหละครับ เห็ดขี้อ้อยบ่ใหญ่กว่านี้ครับผม นี่พี่น้อง นี่ครับ เห็ดขี้อ้อยหมกแซ่บครับ หมกแซ่บ คิดเห็นแต่สมัยน้อยๆ มาแล้วครับผมพี่น้อง เดี๋ยวติดตามกันนี้ครับผม อันนี้ก็บ่รู้จักชื่อเห็ดคือกันเด้อครับผม ฮู้แต่ว่าเป็นตาแซ่บครับ กินบ่ได้ครับผมพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับ เห็ดมันปูจ้า เห็ดมันปูดอกงามๆ จ้า พี่น้องจ้า เห็ดเผิ้งครับ นี่ครับ เห็ดเผิ้งแซ่บอีกชนิดหนึ่งครับ นี่ครับ แกงหวานคือกันครับ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งเทียนไขครับ บ่าวบอยพ้อเห็ดเผิ้งเขาอีกดอกหนึ่งครับ ดอกสวยๆ เลยครับ เห็ดเผิ้งเขาจ้า ครับ นี่บ่าวบอยสงสัยครับ ว่าแม่นของดีบ่ครับผมพี่น้อง บ่าวบอยว่ามันหว่านจักจั่นเบิ่งครับผมพี่น้อง สิพาขุดครับ สิแม่นบ่ครับผม ใช่ไหมเอ่ย ถ้าเป็นของดีก็โชคดีแล้วล่ะครับพี่น้อง มันเป็นอิหยังครับพี่น้องครับ บ่แม่นครับผมพี่น้อง บ่แม่นหว่านครับ โอ้ นึกว่าหว่านจักจั่นครับผม บ่แม่นครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้อง บ่าวบอยมาพ้ออีบุกครับ อีบุก อีบุกพี่น้อง อีบุกใหญ่ครับ เพิ่นอยากได้อีบุกไปแกงว่าซั่นครับ แต่บ่าวบอยสิ พอดีบ่าวบอยเข้าดงแล้วครับ เพิ่งมาเห็นครับ เดี๋ยวสิตัดไปให้เพิ่นก่อนครับผม แนวกินนะ ผู้เฒ่าเพิ่นมักกินแบบนี้นะครับผมพี่น้อง ว่าคันเห็นนะ หามาให้แม่แน่เพิ่นว่าครับ โอ้ย พี่น้อง ขออนุญาตบาดคำ ตั้งกะตั้งยากๆ ขากล้องก็ได้พี่น้องเอ้ย ปกติสิเอาลำอ่อนอยู่ครับผมพี่น้อง อีบุกใหญ่ครับ สองสามลำ พอแกงเลยล่ะพี่น้องผม ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกครับ อีกหนึ่งต้นครับ แก่เถอะพี่น้อง เอาไปให้คุณยายครับ บ่าวบอยก็บ่ได้เห็ดหรอกครับผมพี่น้อง เห็ดก็บ่มีครับพี่น้องจ๋า พอดีมาเห็นอีบุกไงครับ คิดเห็นครับคุณยายเพิ่นอยากนะครับ ก็เลยติดตัดไปให้เพิ่นนะครับ ไปก้อยกระแซบครับผม ครับผมพี่น้อง เอาไปก้อยไปย่ำนะครับผม ต้มให้สุกแล้วก็ไปย่ำนะครับ ไปย่ำหรือไปก้อยก็ได้ครับ แซ่บครับผมพี่น้องครับ ผมพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอสรุปไว้ส่ำนี้สะก่อนเด้อครับผมพี่น้องครับ กะมื้อนี้ได้เห็ดกะประมาณคันแกงร่วมกันกับพี่โฮดินกะสิได้อยู่ประมาณถ้วยหนึ่งนี่แหละครับ แต่บ่หลายครับผม พอได้มีแนวกินใส่ถ้วยใส่บวงนะครับผมพี่น้องครับ จังใดกะมื้อนี้กะขอฝากขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผม ที่เป็นกำลังใจให้ลูกหลานนะครับผม ขอฝากไว้นำพี่นำน้องในเด้อครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณพี่น้องทั้งเก่าและใหม่ครับ ที่เป็นกำลังใจให้ลูกหลานบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน แล้วก็พี่เฮาดินถิ่นอีสานครับ น้องเมฆน้องไอเจนาที่อีสานพะเลาะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ มื้อหน้าบ่าวบอยสิไปไส สิเข้าดงหรือสิไปหม่องใดครับผม พี่น้องจังใดก็ฝากติดตามรับชมในเด้อครับผม ขอขอบคุณหลายๆครับ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ